รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันหยุดสบายสบายแบบนี้กับรายการพุทธปัญญาภิรมย์ที่ในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมจะได้ติดตามเรื่องของสังขารกันต่อกับท่านพระครูปลัดวัฒนาเจ้าอาวาสวัดศรีประทุนทองจังหวัดสุพรรณบุรี ที่มีการเทศนาด้วยลีลาที่น่าสนใจในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
ไปบางคนบางทีอายุมากแล้ว นะ เจ็ดสิบแปดสิบก็อยากปฏิบัติธรรม แต่เดี๋ยวนี้นะอาตมาเคยเห็นว่า มีวัดหนึ่งเขาบวชศีลจารินีชีพราหมณ์ สี่สิบกว่าคน ยายคนหนึ่งเขาชื่อยายกุล ยายกุลนี่แกชอบทำบุญแล้วก็ศรัทธาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมอยู่เป็นเนืองนิดแหละนะ ก็ไปบวชศีลจารินีด้วย พอไปบวชแล้วทีนี้ตัวเองนะอ่านหนังสือไม่ค่อยออกหรอกพอเขาท่องนะโมกันก็ท่องกับเขาไม่ได้ อิติปิโสก็ท่องกับเขาไม่ได้ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสี่สิบกว่าคนก็ท่องเสียงเดียวกัน มีเสียงยายกุลอยู่คนเดียวแหละคนอื่นเขาอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมายายกุลทัวงาทัวงาทัวงา ท่องไม่ได้แต่ได้แค่ทัวงาทัวงา ตั้งใจอยู่คำนั้นแหละแต่คนข้างๆเขาไม่เห็นด้วยเขาบอกเนี่ยกุล ท่องอะไรของเองนะฮะ นี่ก็มาปฏิบัติธรรมก็ท่องอิติปิโสให้มานั่งท่องทัวงาทัวงามันเตะจังหวะชาวบ้านเขารู้หรือเปล่าโน่นไปนั่งทัวงาเขาเองอยู่หน้าศาลาโน่นไป ไล่ยายกุลไป ยายกุลก็ไม่ได้โกรธที่เคืองหรอกเอาเขาไปนั่งหน้าศาลาก็ไปนั่ง เจ็ดสิบกว่าแล้วนั่งสมาธิ ถึงเวลาเขานั่งสมาธิแล้ว ข้างในเขาก็พร้อมเพรียงกัน พุทโธ พุทโธ ยายกุลนั่งข้างหน้านั่งสมาธิเหมือนกันโท งา โท งาอยู่กัน ทีนี้ทำดีเนี่ยเขาบอกว่า อาจจะเป็นเทวดาก็ได้แปลงตัวมาเป็นงูนะ แปลงร่างมาเป็นงูเลื้อยผ่านหน้าตักยายกุลไป แต่ยายกุลเนี่ยจิตยึดมั่น อยู่กับคำว่าถั่วงาถั่วงาเลยไม่ได้สนใจอะไรก็ถั่ว งา ถั่วงาอยู่นั่นเองงูเลื้อยเข้าไปในศาลาการประเรียน สี่สิบกว่าคนนั้นนั่งสมาธิเพ้อทองูเลื้อยมาว้ายงูกัดแล้วกัดแล้ววิ่งขึ้นอาสน์สงฆ์กันขาวขึ้นหมดเลย พอขึ้นงูไปได้แล้วก็นินทากันบนอาสน์สงฆ์แล้วนะ บอกเนี่ย จริงๆแล้วข้าว่านะ อีกุลเนี่ยต้องอิจฉาว่าเราสวดมนต์พร้อมกันแน่เลย มันต้องจับงูใส่วงพวกเราฉันว่า อีกุลเนี่ยคบไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ใจไม่เห็นเป็นบุญกุศลเลย จับอีกุลลอยน้ำซะ ก็เอายายกุลใส่แพลอยน้ำ ทีนี้ยายกุลนั่งในแพก็ยังทัวงา ทัวงาไม่รู้ไม่ชี้ เทวดาดลให้แพลอยสวนน้ำขึ้นมา มีปลาที่เป็นเงินเป็นทองกระโดดขึ้นแพยายกุล สี่สิบคนลากกันมาดูริมตลิ่งบอกมานี่มาดูอะไรนี่แล้วพวกเรา แสดงว่าเขาสอนให้เราผิดท่องถั่วงาถั่วงา ทำไมไม่เห็นมีเงินมีทองกระโดดขึ้นแพอย่างอีกุลเลย ต้องท่องถั่วงาแน่นอนพุทโธไม่ได้เรื่องแล้ว ลากยายกุลขึ้นบกสี่สิบคนลงแพ ตะโกนกอดคอพร้อมกันเลยถั่วงาถั่วงาถั่วงาจมวับหายไปกับน้ำ ตรงนี้บอกถึงว่าความมุ่งมั่นตั้งใจ นะถ้าเราตั้งใจที่จะทำบุญแล้วบุญก็เป็นชื่อของความดีนะเราตั้งใจจะทำแล้วไม่ว่าอายุจะมากเท่าไหร่เราก็ทำได้ใช่ไหมแม่เนาะ ฉะนั้นตรงนี้ ก็เป็นข้อคิดธรรมะได้หลายอย่างจะสังเกตได้ว่าคนที่เข้าวัดปฏิบัติธรรมฟังธรรมเนี่ยจะเป็นผู้หญิงซะส่วนมาก ผู้ชายเนี่ย ตอนหนุ่มๆจะไม่ค่อยเข้าวัดหนุ่มแบบนี้หายาก เพราะ เพราะตอนหนุ่มๆนี่ก็จะเที่ยวกลางคืน หาพวงมาลัยคล้องคอนักร้อง จะเข้าวัด ก็นู่นแหละอายุหกสิบขึ้นไปหมดแรงทำชั่วแล้ว เมื่อก่อนนี้หาพวงมาลัยคล้องคอนักร้อง พอหกสิบนั่งในศาลาประนมมือแล้ว ไม่หามองพวงมาลัยคล้องคอนักร้อง นั่งมองพวงหลีดตามศาลาว่าเราจะได้แบบไหน คนเรานี่อายุมากขึ้นไปทุกคนและไม่ว่าหญิงชายแต่ว่าผู้ชายเนี่ยหายากที่จะเข้าวัดฟังธรรมแต่ที่นี่ก็เยอะพอสมควรนะจ๊ะ นั้นเขาถึงบอกว่า ผู้ชายที่เข้าวัดฟังธรรมบ่อยๆตายไปแล้วจะเกิดเป็นพระอินทร์อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระอินทร์เนี่ยจะมีโทษนะจะมีเมียได้ห้าหมื่นคน เพราะอะไรเพราะผู้หญิงเข้าวัดฟังธรรมเยอะ ฉะนั้นโยมที่มาทำบุญวันนี้ไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะ ทำบุญกันเยอะๆเพราะตายไปแล้วแน่นอน เราจะได้ผัวเป็นพระอินทร์กันหมดนะจ๊ะ แซวเล่นจะได้เป็นนางฟ้านะแม่นะ นะก็เนี่ยผู้ชาย คนเรานี่นะ แล้วก็พออายุมากขึ้นแล้วจะคุยกันคนละเรื่อง ถ้าหากว่ายังเป็นหนุ่มๆยังเป็นวัยรุ่น นะดู อะไรการก็ดูกับคนละเรื่อง ถ้าเป็นวัยรุ่นก็จะดูรายการร้องเพลงประกวดร้องเพลง แต่ถ้ารุ่นแม่ๆนี้ จะดูรายการวงเวียนชีวิต นั่งดูไปแล้วก็นั่งคิดว่าเออ จะมีคิวเราไปวันไหน กินอาหารก็จะกินแตกต่างกัน แต่ถ้าอายุมากขึ้นแล้วรุ่นแม่ก็จะกินนมครกก็จะ แล้วคุยกันก็จะคุยคนละเรื่อง วัยรุ่นเขาก็จะคุยกันไปเที่ยวไหนดีวะคืนนี้ ไปเที่ยวสีลมกันดีกว่านั่น แต่ถ้าเป็นรุ่นรุ่นแม่นั่งคุยกันเอาแล้ว เฮ้ย ยายเมียน เอ็งนี่ไปเอายาเบาหวานดีที่ไหนมากินวะ ข้านี่ไม่หายสักทีบางทียืนขึ้นนะตามืดตาเป็นแชงกะแวมเลย เออว่าเขาไอ้อะไรเขาเย็นเหนือเขาเย็นใต้นะต้มกินดีจริงเลย เฮ้ยไปเที่ยววัดไหนก็ดีวะ ไปทำบุญวัดไหนก็ดีนะ เข้าหาวัดแล้วใกล้วัดไปทุกทีทุกที แต่ไม่ต้องกลัวเราจะไปกันทุกคน นะ ก็สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ก็ยังบอกที่ต้นต้นนั่นแหละโยม นะก็ต้องทำความดีเตรียมตัวไว้ก่อนตาย นะ คนเราอย่าไปหลงใน รูปว่าสวยนะ สวยก็สวยได้ไม่นาน เขาบอกว่าความสวยนั้นมันไม่จีรัง ถึงเราจะอำพรางจะพอกจะพันด้วยเครื่องสำอางอย่างทันสมัย จากชุดขั้นบันไดสามขั้นแปดขั้น จากฝรั่งอังกฤษไปจนถึงอเมริกัน ถึงคราวมันจะหย่อนจะยานก็สุดจะเยียวยา งามกายแม้นแสนจะโก้จะเก๋มีเสน่ห์ให้ผู้คนเขาเรียกหา เพราะหนังมันตึงจึงจะต้องในตาเมื่อร่างเราแก่ชราใครเล่าเขาจะมอง เราต้องเสริมสวยด้วยดวงใจ มันเป็นสวยข้างใน นั่นแหละ มันสวยแท้ๆ เสริมศีลเสริมธรรมเสริมแล้วมันงามแน่ๆ ถึงเราจะแก่เราก็แก่แต่เพียงกาย ฉะนั้นวันนี้เรามาเสริมศีลเสริมธรรมกัน นะ เสริมแล้วกลับไปโยมงามแน่ๆโรคภัยไข้เจ็บที่มีนั่งโอยลุกโอยก็จะหายไป ครอบครัวไหนที่ยังไม่มีความสุข แหมแสดงว่าปวดขากันเยอะนะสา พอบอกลุกโอยนั่งโอยจะหายไปรีบสาธุเลยนะ โรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มี นะ ความทุกข์ในครอบครัวก็จะหายไปอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนะไอ้ลูกไอ้หลานมาเลี้ยงยากเหลือเกิน เลิกเรียนสี่โมงเย็นห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งยังกลับไม่ถึงบ้าน นะพวกนี้เขาเรียกว่าให้พ่อให้แม่เป็นห่วง อันนี้จะไม่มีครอบครัวครอบครัวโยมจะไม่มี แล้วคนบางคนที่ยังจนอยู่โอ้ยทำงานหาเงินมาตั้งแต่สาวๆ จนอายุรุ่นราวคราวจะได้เงินเดือนเดือนละหกร้อยเจ็ดร้อยอยู่แล้ว ก็ยังไม่มีเงินเก็บสักที ฟังเทศฟังธรรมได้ธรรมะแล้วกลับไปโยมจะได้ ร่ำรวยมั่งมีกันทุกคนทุกท่าน โอ้โหแสดงว่าเป็นหนี้กันเยอะ <laughs> สาธุนี่รับพรเลยนะ แม่พอบอกเรื่องรวยนี่รีบรับพรเลยนะจ๊ะ พอทวัดเดินไปมีซองขาวๆรีบปิดประตูล็อกบ้านเลย ไม่มีใช่ไหมไอ้บุญเก่าก็ ยังไม่ใส่ไอ้บุญใหม่มาเทิร์นอีกแล้ว เดี๋ยวก็ถิ่นเดี๋ยวพระป่าอะไรมากมายก็ไม่รู้ แหมบางคนเดินผ่านหน้าบ้านซองมาบอกหนูไม่กัดวัดไม่กวนฉันรวยไปแล้วนะเนี่ย นะแต่จริง ทำก็อย่างว่านั่นแหละโยมนะทำเอาตอนที่ เรายังอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำให้มากเกินไปทำแบบพอเพียง นะ ถ้าทำแล้วเราเป็นทุกข์หมดเนื้อหมดตัวก็ อย่าไปทำเนาะโยมเนาะ นะอันนี้ก็เป็นที่เข้าใจกัน ตรงนี้เดี๋ยวอาตมาแหล่พรให้โยมฟังสักแหล่หนึ่งดีกว่า เอาคุณ โยมจ้า เอาคุณ โยมจ้า คุณโยมที่มาก็จงมารับมา เอาพรสักสี่ประการนี่อายุแท้ เอิงเอยแค่ ร้อยจะมากหรือน้อย อย่าต่ำกว่านั้น วันนัง ทวี ให้มี สีสันผุดพอง ผิวพรรณ ดังจานเพลว่าสวนสุขังขอให้โยมสุขขีว่าสุข อย่ามี วันวายเวลขอให้สุขดี ว่าให้ สุขดี และสีเด่น ให้สุขนะกระเด็น เหมือนดัง ดวงดาว ให้รวยแหวนเพชร เจ็ดร้อยกลัด พอไหมโยม ให้รวยแหวนเพชร เจ็ดร้อย กลัด ให้มี สมบัติ จนท่วมบอมเบย์หรือจะ หากิน ในถิ่น ทะเล มีเรือทางเกเอาเรือเม เรือไฟ หรือจะ หากินทำไร ทำนาให้โยมมีนอกข้าวปลา เอาไว้เหลือขายให้รวยบ่าวข้า มีช้างม้า หัวควาย ให้เป็นเจ้านายขึ้นชื่อลือชา ว่าสุขแท้ ขออย่าได้แพ้ทุกข์ จง เจริญสุข อย่าได้โศกเศร้า สุขจนชะแลง โศกจนชะเลจนร่างกาย แก่ท้าวพละ โยมเล่านี่ก็อย่าได้ โรยราพละกำลัง ก็ขอให้อย่างช้างสาร อย่างทศ สกัน ผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยอำนาจจิตรูปเนรมิตเนเท่าไว้นะฝากคุณโยมเอาไว้ ให้ทาวรว่าอิทที่ตังเราปัด ที่ตัง ว่าอิทที่ตังเราปัด ที่ตัง ให้สมดังดังก็ดังที่รูปหวยพรพี่ออกจากอกให้ดับโรคคลายร้อน หยุดพิมพ์ และพรเลเลเลลดเน คำพี กุศลวันนี้ เออเออ กุศลวันนี้ ที่โยมได้มากระทำขอให้ ติดตาม ให้ทันตาเห็น ให้โยมจงปลอดรอดความ ลำเค็ญชีวิตอย่าเข็น อย่าเบียดเบียนโยมสับ พระพุทธาตรนุภา เวนังสัพ พระธรรมาตรนุภา เวนังสัพ พระสังฆาตรนุภาเวนังว่าพร จากพระ ฉันก็ตั้งใจให้ อย่าเจ็บ อย่าจน ให้โยมทุกคนรวย และปลอดภัย ให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ ของรัฐ ไม่เข็ดกันเลยเจ้าโยม ให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ ของรัฐนะ นี่ไม่ได้สนับสนุนเรื่องหวยนะ อันนี้คือช่วยประเทศกัน นะจ๊ะ เราประชาชนก็คืนความสุขให้ตัวเองบ้าง หวยนี่อย่าไปเล่นกันมาก อาตมานี่นะ บิณฑบาต นี่เล่าอีกนิดหนึ่ง บิณฑบาตโยมก็ถาม พระคุณเจ้าเจ้าคะ เนี่ยมาบิณฑบาตบ้านอีฉันทุกวันเนี่ย ขอสักสามตัวเจ้าคะ บอกว่าโยม ถ้าพระรู้ว่าหวยออกอะไรคงไม่ออกมาเดินบิณฑบาตหรอกจ้ะ งั้นเมื่อคืนฝันอะไรล่ะเจ้าคะว่างั้นนะ อาตมาก็ฝันนะโยมโกหกไม่ได้ เมื่อคืนฝันว่ากบกระโดดลงน้ำ อืมโยมเขาก็ไปเลยตีกันทั้งหมู่บ้านเลยนะ กบนี่ก็เก้ากระโดดลงน้ำน้ำก็หนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้าหนึ่งเล่นกันหมดเลย หวยออกมาหนึ่งสองสาม มาบิณฑบาตอีกวันหนึ่งโอ้ยว่าเราใหญ่เลย อาจารย์โอ้ยบิณฑบาตข้าวหมดเป็นยุ่งๆแล้วเนี่ยทำไมให้หวยไม่ถูกวะเอ้า ไม่ให้โยมตอนไหนก็บอกว่าฝันว่ากบกระโดดลงน้ำตีหวยยังไงก็ไม่ถูกงั้นโยมนั่นแหละตีหวยไม่เป็น หวยเนี่ยต้องตีลึกๆตีตื้นๆไม่ได้หรอก ไอ้กบกระโดดลงน้ำเนี่ยโยมต้องนึกก่อนว่ากบเนี่ย ก่อนจะกระโดดลงน้ำเนี่ยมันต้องนับก่อนว่าหนึ่งสองสามแล้วก็โดดต้อมลงไป หวยมันถึงออกหนึ่งสองสามนี่ไง ให้ถูกรางวัลใหญ่ๆของรัฐบาล
เชื่อว่าหลายท่านนอกจากจะได้ข้อคิดทางธรรมกันแล้ว ยังได้รอยยิ้มตามมาเป็นของแถมกันอีกด้วยนะคะ และช่วงหน้าเราจะมาซาบซึ้งกันบ้างกับธรรมกระจ่างค่ะ ช่วง ธรรมกระจ่าง ใกล้จะถึงวันแม่แห่งชาติกันแล้ว วันนี้ค่ะ ทางรายการก็เลยจะขอนำนิยามความเป็นแม่ในอีกหนึ่งแง่มุมมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย ไปรับชมกันเลยค่ะ
หญิงผู้เป็นแม่ ของพวกเรา ไม่ใช่หญิง ทั่วไป ที่เราเห็นเห็น ที่เราพูดคุยที่เรา ทำกิจกรรมร่วม แต่หญิงผู้เป็นแม่ เป็นผู้ให้กำเนิด ท่านอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนว่า วันหนึ่ง จะได้บุตร ที่ดีหรือที่ชั่วร้าย เช่นเรา ถ้าแม่ท่านใด รู้ล่วงหน้า ว่าบุตรที่ตน ต้องใช้เวลาในการ ตั้งครรภ์มาเก้าเดือนสิบเดือน วันหนึ่งจะต้องคลอดออกมา เป็นบุตรที่เลวร้าย ถ้ารู้ล่วงหน้าได้เช่นนั้นคงไม่มี หญิงที่เป็นแม่ใด ที่จะ เสียเวลาในการตั้งครรภ์ เพื่อคลอดบุตรที่ชั่วร้าย ให้มาใช้ชีวิต ในโลกสังคม แล้วก็สร้างปัญหา ให้แก่สังคม แต่ถ้าทางกลับกัน หญิงผู้เป็นแม่ท่านใด รู้ล่วงหน้าว่า บุตรที่ตนตั้งครรภ์เก้าเดือนสิบเดือน และจะคลอดออกมา เป็นบุตรที่ดี สร้างประโยชน์แก่สังคมชาวโลก ถ้าทราบล่วงหน้าเช่นนี้ผู้เป็นแม่ ก็เริ่มอิ่มใจดีใจมาทุกๆวัน ตั้งแต่รู้ว่าตนได้ตั้งครรภ์แล้ว ตนได้มีท้องแล้ว จนถึงวันที่บุตรของตนนั้นคลอดออกมาแล้ว มารดาทุกมารดา ไม่ว่าลูกตน จะเร็วจะร้าย จะดีจะชั่ว จะเป็นบุคคลที่มีประโยชน์แก่สังคมหรือไม่อย่างไร ลูกก็คือลูก แม่ไม่เคยมองลูก ว่าเป็นคนเลวร้าย แม่ทุกแม่ จะมองลูกว่าเป็นลูก ที่ดีเสมอไป แม้ลูกเป็นคนชั่วร้ายแต่แม่ก็คอย ดูแลรักษาปกป้อง สนับสนุน สั่งสอนเตือนสติให้แก่ลูก ที่ไม่ดีของตนอยู่เรื่อยๆบุคคลในโลกนี้ ถ้าเราจะมองว่าใครคือคนที่ สนับสนุน ให้อภัย แก่ชีวิตเราอยู่เรื่อยๆ ขอ ให้คำตอบ แก่บุคคลนั้นว่าคือแม่
และเช่นเคยนะคะ หากมีสมาชิกท่านใดในบ้าน อยากจะติดต่อสื่อสารกับรายการของเรา ก็เขียนกันเข้ามาเลยค่ะ ที่ รายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท CP ALL จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรือส่งแฟกซ์มาได้ที่ ศูนย์สอง หกสามแปด สองห้าศูนย์แปด ค่ะ หวังว่าสาระธรรมในวันนี้จะเป็นที่ถูกใจคุณผู้ชมทุกเพศทุกวัยในบ้านนะคะ และเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้า เราจะขอพาทุกท่านออกเดินทางกันสักหน่อย คอยติดตามกันนะคะ ว่าจะเป็นที่ใด รับรองว่าถูกใจไม่น้อยค่ะ สำหรับวันนี้ปรางและและทีมงานพุทธปัญญาภิรมย์ทุกคนต้องขอลาไปแล้วล่ะค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ